รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็กปฐมวัย ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย 3-5 ปี รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
Amarin Tiwi.
เปาเปาผจญภัยในโลกนิทาน ตอนพ่อค้าเกลือกับลา สวัสดีครับ ผมชื่อเปาเปา เป็นเด็กผู้ชายอายุ5 ขวบ ที่ชอบการผจญภัย โดยการผจญภัยของผมนั้นจะเข้าไปในโลกนิทาน ผ่านหนังสือนิทานที่แสนวิเศษของพี่กระต่าย ซึ่งเป็นบรรณารักษ์ของห้องสมุด ถ้าพร้อมแล้ว ไปผจญภัยกับเปาเปากันดีกว่า โอ้โห มีลาหลายตัวเลย คุณลุงเป็นเจ้าของลาพวกนี้เหรอครับ
ใช่แล้วล่ะ หนุ่มน้อย ลุงพาเจ้าลาพวกนี้มาเดินเล่นและกินหญ้า วันนี้เดินมาไกลหน่อย ผ่านมาถึงตรงนี้เลย
เปาเปาไปก่อนนะครับคุณลุง ลาก่อนนะเจ้าลาทั้งหลาย สวัสดีครับพี่กระต่าย สวัสดีจ้าน้องเปาเปา วันนี้อยากไปเที่ยวที่ไหนล่ะจ๊ะ เปาเปาอยากเข้าไปในโลกของลาอีกสักครั้งหนึ่ง พี่กระต่ายพอจะมีนิทานเกี่ยวกับลาอีกไหมครับ ถ้าอย่างนั้นพี่กระต่ายมีนิทานเรื่องนี้ เปาเปาสนใจไหมล่ะจ๊ะ ชื่อเรื่องว่าพ่อค้าเกลือกับลา สนใจครับพี่กระต่าย ฟังดูแล้วน่าสนุกจังเลยนะครับ ก่อนที่เปาเปาจะเข้าไปในโลกนิทานต้องสวมหมวกใบนี้ก่อนนะจ๊ะ เที่ยวให้สนุกแล้วกลับมาเล่าให้พี่ฟังด้วยนะจ๊ะ วันนี้จะมีใครมาซื้อข้าไปเลี้ยงหรือเปล่านะ ข้าอยากจะออกจากคอกนี้ไปผจญภัยข้างนอกดูบ้างจัง
นายอยากออกไปจากที่นี่เหรอ เราว่าในนี้สบายดีนะ กินกินนอนนอนสบายจะตาย
ใช่ ข้าอยากออกไปเจอโลกภายนอกบ้างนะสิ วันๆอยู่แต่ในนี้ไม่ได้เดินไปไหนไกลๆเลย มันก็น่าเบื่ออยู่นะเพื่อนๆ ถ้านายได้ออกไปอยู่กับเจ้าของคนใหม่ อย่าลืมแวะมาเล่าให้พวกเราฟังบ้างนะ ว่าเจ้านายใหม่เขาดูแลนายดียังไงบ้าง
ทางนี้ทางนี้ครับ เชิญท่านมาเลือกลาของผมไปได้เลย ถูกใจตัวไหนก็ยินดีเลยครับ ข้าอยากจะซื้อลาของเจ้าสักตัว เอาไว้แบกเกลือ ได้สิ ท่านชอบลาตัวไหนล่ะ ลาทั้งสี่ตัวนี้ของผมก็เหมาะกับงานของท่าน ข้าสนใจเจ้าลาน้อยตัวนี้ มวยก้านมันดีจริงๆ ดูท่าทางอยากจะมาอยู่กับข้าสินะ ถ้าอย่างนั้นข้าขอซื้อตัวนี้แหละ
ลาก่อนนะเพื่อนๆ ไว้ข้าจะกลับมาเล่าเรื่องราวสนุกๆข้างนอกให้ฟังนะ
นี่เจ้าลา วันนี้ข้าจะพาเจ้าไปยังตัวเมือง งานของข้าคือเอาเกลือเหล่านี้ไปขาย ถ้าขายหมดเร็ว พวกเราก็ได้กลับบ้านได้เร็วนะ เจ้าลาน้อย เร่เข้ามา เร่เข้ามา ท่านใดที่สนใจเกลือคุณภาพดีของข้า เชิญมาซื้อไว้ปรุงอาหารได้ รับรองว่าจะต้องชอบใจแน่ๆเลย ข้าขอเกลือสัก2 ถุงหน่อยท่าน อ้าวนี่ได้เลยครับ
ส่วนฉันขอเกลือ3ถุงหน่อยจ้า ฉันก็ขอเกลือด้วย1ถุงพ่อค้า
ขอฉันด้วยนะพ่อค้า ใจเย็นๆกันนะ ได้ทุกคนเลยครับ
โอ้โห ขายดีๆแบบนี้ แป๊บเดียวก็หมดแล้วล่ะ
วันนี้เกลือของเราขายหมดเกลี้ยงอย่างไวเลย เจ้าลา เดี๋ยวเราเตรียมตัวกลับบ้านกัน
เย่เย่ดีใจจัง ข้าจะได้กลับบ้านแต่วันเลย
เรามาถึงร้านค้าส่งเกลือแล้วล่ะ เจ้าลา เดี๋ยวพวกเราซื้อและแบกเกลือกลับบ้านกัน รอบนี้ท่านซื้อเกลือไปเยอะเลยนะ ขายดีเลยสิท่าน ใช่แล้วล่ะ วันนี้ขายดิบขายดี เลยต้องขอตุนเกลือไว้เยอะๆหน่อยนะ <laughs> แล้วท่านจะไปไหนต่อเหรอ ข้าจะแวะไปซื้อน้ำตาลกับของอีกนิดหน่อยทางหมู่บ้านฝั่งโน้น ทางผ่านก่อนกลับบ้านนะท่าน เราไปต่อกันเถอะเจ้าลา เดี๋ยวเรานั่งพักดื่มน้ำตรงนี้กันก่อนนะเจ้าลา
สดชื่นจังเลยน้ำตรงนี้ใสสะอาดมากๆ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขากลับทำไมรู้สึกว่าไกลและหนักอย่างนี้นะ
เจ้าลาเอ้ย รีบข้ามห้วยมาเร็วๆ เดี๋ยวจะมืดซะก่อน เราต้องไปต่ออีกนะ
เดินยากจังเลย จื๋ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ย แย่แล้ว ดูสิเจ้าลา เป็นยังไงบ้าง บาดเจ็บตรงไหนไหม เกลือหายไปนิดหน่อย ช่างมันเถอะนะ
ข้าไม่เป็นไรครับเจ้านาย
เดี๋ยวข้าเดินนำทางให้เอง ค่อยๆเดินนะเจ้าลา
เอ๊ะรู้สึกว่าน้ำหนักมันเบาขึ้น เราสบายตัวขึ้นเยอะเลย เข้าใจแล้วล่ะ จื๋ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยอีกแล้วอีกแล้ว แย่จังเลย เกลือหายไปหมดแล้วล่ะ ทำยังไงดี
เอา อีกแล้วหรือเจ้าลา ไม่เป็นไร เราไปซื้อน้ำตาลทรายกันเถอะ
ลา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 
ขอบคุณนะท่าน ข้าได้น้ำตาลทรายครบแล้วละ แล้วเจอกันใหม่นะ หายหมดไวๆ เดินทางปลอดภัยนะท่าน เราไปกันเถอะเจ้าลา
โอ๊ยโอ๊ยข้าไม่ไหวแล้ว ทำยังไงดีนะ เปียกหมดเลย
เอาอีกแล้วหรือ ทำไมเจ้าไม่รีบลุกขึ้นล่ะ ลาน้อย
ข้าขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้างั้นเดี๋ยวข้าขอแวะซื้อของร้านสุดท้ายแล้วกันนะ ถึงแล้วละเจ้าลา บ้านกระท่อมหลังนี้แหละ เดี๋ยวข้าขอไปซื้อของแป๊บเดียว เจ้ารออยู่ตรงนี้แล้วนะ อย่าไปไหนล่ะ
มีร้านขายของอยู่กลางป่าแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
เสร็จแล้วละ เรากลับบ้านกันเถอะ
ถุงมันหนาฟูก็จริง แต่มันเบากว่าทุกรอบเลยนะ เบาจนเราไม่รู้สึกถึงน้ำหนักเลย <laughs> ฮ่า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  จื๋ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยมันหนักมากๆเลย ทำไมครั้งนี้มันหนักขึ้นนะ เกลือร้านนี้ไม่ละลายน้ำ แต่กลับดูดน้ำหรอกหรอ
เป็นยังไงล่ะ เจ้าลา มันหนักใช่ไหมล่ะ เจ้าเสียทีข้าแล้วรอบนี้ ทุกครั้งที่ข้าให้เจ้าแบกเกลือ และขนน้ำตาลทราย แต่เจ้ากลับคิดเจ้าเล่ห์แกล้งตกน้ำทำให้เกลือและน้ำตาลทรายของข้าละลาย เสียหายไปทุกครั้ง ครั้งนี้ข้าเลยสั่งสอนเจ้า ให้แบกนุ่นแทนเกลือ พอเจ้าแกล้งตกน้ำนุ่นก็จะอุ้มน้ำทำให้เจ้าแบกน้ำหนักขึ้นอีก หลายเท่าเลยละเป็นอย่างไรล่ะทีนี้ทนแบกให้ข้าจนถึงบ้านไปเลยนะเจ้าลา <laughs>
เราไม่เอาแล้ว ไม่ขอเป็นลาอีกแล้ว มันหนักและเหนื่อยมาก เปาเปาขอกลับบ้านดีกว่า เป็นลามันเหนื่อยจริงๆเลยนะครับ พี่กระต่าย เฮ้อ ก็เปาเปาคิดเจ้าเล่ห์ก่อนนะสิทำให้พ่อค้าเกลือต้องแก้เผ็ดเปาเปายังไงล่ะ เปาเปาจำไว้นะ ให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นถึงตัว ผู้ที่ชอบใช้เล่ห์เหลี่ยมไม่ซื่อตรง ย่อมได้รับผลร้ายจากการกระทำของตนเอง ทีนี้เลิกนิสัยแบบนี้เลยนะจ๊ะ เปาเปาจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับ เข็ดแล้ว แล้วเราเจอกันใหม่นะครับ พี่กระต่าย บ๊ายบาย
Amarin Tiwi.